คือดูแล้วเนี่ยไม่ใช่ปีนี้ปีแรกแน่นอนทำมันเป็นขบวนการแล้ว
ครับ อืม
นี่นะครับหลายคนเห็นแว่นตาที่มีกล้องติดอยู่ในเนื้อข่าวก็สงสัยว่าเอ๊ะไอ้แว่นตาสมาร์ทวอชแบบนี้เนี่ยแหละที่เราเห็นทางค่ายใหญ่ๆเปิดตัวออกมาเนี่ยมันมีคุณสมบัติอะไรบ้างแล้วมันล้ำหน้าแค่ไหนนะครับติดตามได้จากรายงานของคุณวุฒินันท์
ครับ
นาฮิมครับ
เชิญครับ
วิธีโกงข้อสอบกรณีมหาวิทยาลัยรังสิตพบว่ามีคนใช้แว่นตาถ่ายวิดีโอข้อสอบแล้วส่งไปให้ติวเตอร์เฉลยก่อนส่งเข้ามาในสมาร์ทวอทช์ ภาพถ่ายข้อสอบจากแว่นตาคนถ่ายจะรีบออกจากห้องสอบไปส่งภาพให้ติวเตอร์จากนั้นติวเตอร์จะรีบส่งข้อมูลมาให้ผู้สอบที่รออยู่ นี่คือคำตอบที่ติวเตอร์ส่งมาให้ผู้สอบผ่านสมาร์ทวอทช์จะทำเป็นรหัสให้เข้าใจง่ายๆเช่นข้อหนึ่งเท่ากับกอไก่ข้อสองเท่ากับขอไข่ข้อสามเท่ากับคอควายและข้อสี่เท่ากับงองู ทำแบบนี้ทีละห้าข้อ วิธีโกงข้อสอบกรณีม.รังสิตนั้นมีสองส่วนข้อแรกคนถ่ายภาพจะปลอมมาเป็นคนสอบเพื่อถ่ายภาพ ข้อที่สองผู้สอบจะรอคำตอบผ่านสมาร์ทวอทช์ เพราะมีเวลาสอบเพียงสามชั่วโมงคนถ่ายจะใช้เวลาอยู่ในห้องสอบจนถึงเวลาที่อนุญาตให้ออกสี่สิบห้านาทีจะรีบส่งคลิปให้ติวเตอร์ดังนั้นผู้สอบจริงจะมีเวลาเหลือประมาณสองนาทีกว่าเท่านั้น นี่คือกลโกงรูปแบบใหม่ที่คนคุมสอบต้องรู้ทันยิ่งขึ้นชื่อว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ด้วยแล้วเช่นเจ้าสิ่งนี้คือกล้องแว่นตาและนาฬิกาข้อมือชนิดที่เรียกว่าสมาร์ทวอทช์หน้าตาลักษณะนี้ในทางเทคนิคแค่มีสมาร์ทวอทช์เรือนเดียวก็โกงได้แล้วไม่ต้องพึ่งแว่นตาติดกล้องเพราะคนโกงสามารถส่งรูปภาพข้อสอบออกนอกห้องสอบได้แค่ใช้กล้องของสมาร์ทวอทช์แต่จะถ่ายได้ยากหน่อยเพราะมันเป็นกล้องหน้า แต่ถ้าเป็นกล้องแว่นตาหน้าตาลักษณะนี้มีหลากหลายยี่ห้อดีไซน์เรียบหรูมีระดับจัดวางหน้าเลนส์กล้องได้อย่างแนบเนียนไม่สังเกตดีๆแทบไม่เห็นเลยใช้งานง่ายเหมาะกับงานทั่วๆไปรวมถึงงานด้านนักสืบใช้ได้ทั้งในร่มและกลางแจ้งเช่นห้องประชุมงานสำรวจราคาใช้เจรจาต่อรองทางธุรกิจหรือแม้แต่แอบถ่ายในที่ห้ามพกกล้องเข้าไปถ่ายคุณภาพกล้องแว่นตานี้ถือว่าชัดมากระดับ เอช ดี เลนส์คุณภาพสูงภาพจึงออกมาสดใสและคมชัดแถมบันทึกวิดีโอคุณภาพสูงระดับ เอช ดี พร้อมเสียงภายในมีแบตเตอรี่บันทึกวิดีโอได้นานถึงหกสิบนาทีรองรับ memory ชนิด micro เอส ดี ได้ถึงสามสิบสองกิกะไบต์ซึ่งมีขนาดเล็กมาก ช่องใส่ memory จะอยู่ตรงมุมของขาด้านซ้ายมือครับด้านเดียวกับที่มีกล้องและช่องเสียบ ยู เอส บี ให้พับขาแว่นด้านซ้ายลงเราจะเห็นช่องเสียบ memory ค่อยๆใส่ memory เข้าไปโดยหันด้านที่มีหน้าสัมผัสของ memory เข้าด้านในของแว่นครับถ้าใส่ถูกต้องแล้ว memory จะลงล็อกพอดีส่วนราคาตั้งแต่ราวๆ หนึ่งพัน กว่าบาทขึ้นไป ในส่วนของสมาร์ทวอทช์มีอยู่ประเภทหนึ่ง อย่างเช่นยี่ห้อ Berg เป็นสมาร์ทวอทช์แบบใส่ซิมได้ เลยทำให้รับ เอส เอ็ม เอส ได้โดยตรง Berg Smart Watch มีขายในไทยอยู่ราคาราวๆ สามพันเก้าร้อย ถึง เก้าพัน บาท มีให้เลือกหลากหลายแบบ ส่วนรุ่นที่ใช้โกงสอบแล้วถูกจับได้ คาดว่าเป็น Berg รุ่น สิบห้า มีสเปคการทำงานถือว่าล้ำยุคจริงๆครับ ด้วยระบบ Android ใส่ซิมการ์ดชนิดนาโน ใช้โทรได้ รับ เอส เอ็ม เอส ได้ ฝังกล้องซูมได้ตั้ง สาม เท่า ตั้งปลุกก็ได้ คำนวณเลขก็ได้ ท่องเว็บได้ แต่ไม่ลื่นไหลมากนัก ส่วนราคาประมาณ หกพัน กว่าบาท วิธีเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์สามารถทำได้ สอง วิธี ข้อแรก ถอด memory ออกมาจากแว่นตา แล้วเชื่อมต่อ memory ผ่านทาง card reader หรือข้อที่ สอง เชื่อมต่อตัวกล้องเข้ากับคอมพิวเตอร์โดยตรง โดยใช้สาย ยู เอส บี ที่มีมาให้ภายในกล่อง ต่อสายเข้ากับแว่นตา แล้วเสียบสาย ยู เอส บี เข้ากับคอมพิวเตอร์ ตัวคอมพิวเตอร์จะเจอกับอุปกรณ์เป็นเหมือน Drive หรือว่า Flash Drive เพียงเท่านี้ก็สามารถ Copy ไฟล์วิดีโอลงในคอมพิวเตอร์ได้แล้วครับ ซึ่งเจ้าสมาร์ทวอทช์ยี่ห้อ Berg ถือเป็นผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือในรูปแบบนาฬิกาข้อมืออย่างจริงจัง โดยผลิตออกมาแล้วหลายรุ่น ซึ่งทุกรุ่นที่ผลิตออกมาจะเป็นนาฬิกามือถือหรือ Watch Phone ซะส่วนใหญ่ และออกแบบมาให้สวมใส่ได้ตั้งแต่เด็กชั้นประถม วัยรุ่นจนถึงวัยทำงาน อย่างเช่น รุ่น Berg แอล เอ มากับฟังก์ชันขั้นพื้นฐานรองรับข้อความ เอส เอ็ม เอส บันทึกการโทร นาฬิกาปลุก จับเวลา เครื่องคิดเลข เวลาสากล ปฏิทิน และการเชื่อมต่อบลูทูธ ซึ่งไม่ใช่แค่ Berg รุ่น สิบห้า แต่สมาร์ทวอทช์รุ่นอื่นๆ ก็โกงได้นะครับ ดังนั้นในอนาคต นี่อาจจะไม่ใช่กรณีสุดท้าย อาจจะมีเทคนิคอื่นๆ เข้ามาโดยสมาร์ทวอทช์นี่แหละครับ เป็นอุปกรณ์ช่วย ส่วนแนวทางป้องกัน ถ้าจะห้ามนำนาฬิกาพวกสมาร์ทวอทช์เข้าห้องสอบ ควรบอกแต่เนิ่นๆ ให้เขาใช้นาฬิกาธรรมดามาแทน หรือใช้วิธีแจ้งเวลาเป็นระยะระยะ หรือต้องติดตั้งอุปกรณ์ตัดสัญญาณ เพราะข้อดีของอุปกรณ์พวกนี้สามารถใช้งานได้หลากหลายมาก ทั้งบันทึกกิจกรรมกลางแจ้ง ใส่เล่นกีฬา ปั่นจักรยาน ขับรถ บันทึกการเดินทาง สืบหาหลักฐาน จับขโมย สอดแนมจับยาเสพติด หาข้อมูลความลับทางธุรกิจ หรือแม้แต่ถ่ายเหตุการณ์ไม่คาดฝัน วุฒินันท์ นาฮิม NationTV รายงาน